หากอีเมลของหน่วยงานเนี่ยได้ลงทะเบียนกับสพรเอาไว้แล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อ saraban ถามว่าหน่วยงานเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนชื่ออีเมลเป็น saraban หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาข้อมูลคำถามคำตอบที่พบบ่อยจากคลินิกให้คำปรึกษา การดำเนินการตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 2 เมื่อวันพุธที่ 18 มกราคม 2566 มาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยในเรื่องของ การกำหนดอีเมลของหน่วยงานนะครับว่า หน่วยงานราชการเนี่ยได้ลงทะเบียนกับสพรเอาไว้แล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ได้ใช้ชื่อ saraban หน่วยงานจำเป็นจะต้องเปลี่ยนชื่ออีเมลเป็น saraban หรือไม่ คำตอบก็คือ ถ้าเป็นส่วนราชการ นะครับ เน้นย้ำว่าถ้าเป็นส่วนราชการเนี่ย ท่านจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับระเบียบงาน saraban แต่ถ้าไม่ใช่ส่วนราชการก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นส่วนราชการเนี่ย จะต้องเปลี่ยนชื่ออีเมลเป็น saraban นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับระเบียบงาน saraban นั่นเองนะครับ